ใบเฟิงและใบช่วยแพนด้าพี่น้องฝาแฝดนะคะกำลังเล่นด้วยกันอย่างสนุกสนานที่ศูนย์อนุรักษ์และวิจัยแพนด้ายักษ์แห่งประเทศจีน หรือ CCRCGP ในมณฑลเสฉวนค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะถูกเผยแพร่โดยฐานวิจัยแพนด้าเฉินฉูผิง แพนด้าขนปุยกำลังขบและแทะขนของอีกตัวที่กำลังเดินอยู่บนแท่นไม้จนอดไม่ได้ที่จะหันกลับมาเล่นกลับค่ะ มีอีกคลิปหนึ่งนะคะแพนด้าตัวหนึ่งกำลังปีนขึ้นท่อนไม้ที่สูงกว่า พยายามดึงตัวมันขึ้นไป แต่ว่าด้วยกล้ามเนื้อที่ยังไม่แข็งแรงพอจึงใช้คู่แฝดของมันเป็นแท่นเหยียบขึ้นไปจนถึงข้างบนได้ทำให้แฝดของมันถึงกับหงายหลังไปเลยค่ะ ใบเฟิงแปลว่ายอดเขาสีขาว และใบช่วยหมายถึงหิมะสีขาวแพนด้าฝาแฝดคู่นี้เกิดเมื่อเดือนสิงหาคม 2020 เป็นลูกของเสี่ยวไปตู้วัย 13 ปี CCRCGP เป็นศูนย์อนุรักษ์วิจัยและเพาะพันธุ์แพนด้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพื่อฝึกอบรมก่อนปล่อยแพนด้ากลับสู่ธรรมชาติ มีแพลตฟอร์ม iPanda ถ่ายทอดชีวิตประจำวัน และกิจกรรมต่างๆของแพนด้าให้ชมตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ